รถที่กำลังได้รับความนิยมครับในกลุ่มวัยรุ่นมาแนะนำให้ลูกค้า ได้ดูนะครับผมก็จะมีตัว Isuzu All New นะครับผมตัวนี้จะเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมล้อแม็กนะครับผม ที อี สามเจ็ด นะครับผมคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด ครับผมแม็กใหม่ยางใหม่ครับผมสวยงามมากนะครับผม เดี๋ยวมาดูภายในครับภายใน เรียบร้อยเลยนะครับผมตัวนี้ครับแล้วก็จะมีตัววัดบูทนะครับผมวัดบูทให้ตัวหนึ่งนะครับผม ตัวนี้จะเป็น ภายในเบาะสีดำแล้วครับผมแล้วก็มีด้ายสีเงินนะครับผมเพิ่มความสปอร์ตแล้วก็ความหรูหรานะครับเดี๋ยวผมพามาดูห้องเครื่องครับตอนนี้ห้องเครื่องก็ มีนิดนึงครับห้องเครื่องคือใส่กรองเปลือยครับใส่กรองเปลือยแล้วก็ใส่ท่ออินเตอร์นะครับผมอย่างอื่นก็สภาพเดิมๆหมดคือรถทุกคันนะครับผมถึงแม้ว่าจะมาสภาพเดิมหรือว่าจะแต่งนะครับคือรถของเราต้องสภาพเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแล้วก็ ย้อมแมวครับผม